เอาครับไหนว่าเขามาแล้วเปิดตู้แล้วเราก็ก้าวไปตามระเบียบปัก ทีนี้แน่นอนยิงพร้อมกัน
มัน
เอาเครื่องนี้กันแล้วนะ
มันเนี่ยเรื่องเนี้ย
เอาเครื่องกับเอาเครื่องเนี้ยให้แล้วเครื่องแก๊ส ดูตามตัวนู้นเลยลงไปสิจ้า
มันนี่มาวะ ยิงตายไปนู่นมาเลย
มัน
เออตายเข้ากลางว่านะเรื่องนี้เดี๋ยวนะ
ไม่ใจกูเลิกครับแต่ว่ามันดังมั่งเป็นบางที เราก็ตั้งเองเราแต่ได้มัด
แต่ยังลูกโลนั้นเอาลูกโยมดูเหรอมาลูกลูกไหนมาเป็นตับเลย
สแคลส เรามอบเครื่องแคลสกับเครื่องแคลส
จนนี่ก่อน
โอ้ตามาตุน ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย เคยเห็นในตามตามุกนี่ตามตามาตุน อันนี้น่าจะบี น่าจะเป็นตัวบีตัวนี้ มันไม่วะ
เราได้ลงที่จอก่อนที่
นูกันนู ต่อตายอยู่ เอาเครื่องเขาเรียก เครื่องแก๊ส ตุกยากเลยเครื่องแก๊สนี่ เครื่องนี้มันตุกยากครับมันไม่เหมือนตุกรถ ว่าเรียกผมปาตาเตมาเลย ว่าผมปาตาเตมากัน แล้วเมาเครื่อง ปนต่างกันนะก็เดี๋ยวครับต้องใจรู้นี่เตไหนเป็นเตไหน ใจเคยมาในนี้ โอ้ กลางแหลกับแต่ตกเหลืองไม่เคยตกเลยผม แต่ก็ไม่รู้กันว่าเมาเหลือง
โอ้เขามาต่างดงมันเลยหน่อย มัน
มาจะมาต่างดงนั้นบ้านเลยเราตรงไงเลยแต่มันนี่มาต่างดงไม้
เบอร์ดงนั้นกันเบอร์นู้นก็ยับนวดเดียวไงเอ๊ะเอ๊ะนะมัน
อืม จะมาต่างดงนั้นบ้านเลย มันถึงมัดเรามัดมันไปเรื่อยๆไปได้ ตุกยากก็นี่ตุกเหลือง ตุกไตเป็ดเรา แต่ดูรถรถไหนนี่ใจก็งูมัดทูด้วยแต่ว่า รถยก <laughs> แต่ไม่ใจเก็ตไม่รู้ เออ เดี๋ยวก็มาไหนวะกี่ตันก่อนนี้ หลายตันเลยกันนี้หกโลไหม
ยกได้สบาย
หกโลได้โลหกโล
ตัดรับ
ฮะ
ตัดรับ
โอ้น้ำหนักตันราม อืม อันนี้ยกได้ตามตันว่าเนาะพวกเล็บนี้ ตามตันว่าไหมวะ ไม่รู้ไม่เจอไม่รู้ ไม่แน่ใจ แต่ไอ้เครื่องนี้น้ำหนัก หนึ่งตันรามโรยครับ เดี๋ยวผมช่วยเขานั่นเครื่องก่อนครับ ในตัวบูแล้วเนาะโอ้ยเยอะแล้วก็
แต่เอาไปได้นะ
โอ้ได้ทิปโลเราเลย
ต้องไหนไฟมาไม่รู้มาก็ลุงมาตรงนี้ลุงมาแล้วก็ล้าง ล้างนี่ที่ล้างรถ
อืม
ล้างก็ต่อไปก็อู้
นี่มาโตมาเลยนี่ตามมาทุนนี่
ไม่เด้ง
โมไม่เอง
อืม thế để tăng tăng mệt lùi bay mà
<laughs> เคยเห็นในตามตามมกกงปูปันนะ
ไม่โอ้ย
ไปมานี่เพ่
โอ้
มาซ่อมที่นี่พี่ ต้องไง ทางถูกต้องแล้วมานี่นี่
อืม
หนูกาดังมานี่มั้ย
โอเคครับได้กล้องแล้วรับเลย เดี๋ยวไหนว่าอีตึงได้
พวกนักกันได้
ตันร่ำก็เที่ยงวะ ไม่รู้ไปลงไหนที่เดียววะ
เรื่องเรื่องพวกนี้เย
ไม่รู้เครื่องกล้องรถกันไหน โอเคครับ รับวันได้รับวันได้
จังนู้นแหละ
เราบ้านเราเรา ไปลงที่ไหนไม่รู้นี่เดี๋ยวก็ตัวตั้มเดี๋ยว
ไปลงที่นู้นเลยไหม
มันยังร้องเองเลยฟ้องก็
อ๋อที่น้องปลากับที่นู้น
เออน้องกลากับนาน้องเป็ด
มัน
เดี๋ยวไปลงลงตรงไหน
แต่ไม่อันนี้มันไม่โดดเลยแต่อันนี้
อืม ให้ไปเรื่อย
ๆเลยไม่ไหวเลยยิงเลย
ๆตันราม ก็เที่ยวแล้วมันเตือนมันเดินนั่นนี่เดี๋ยวมัดไปบ่ได้แล้วว่ามันแต่แต่ก็กลาง
เออเวลยิงแต่เดี๋ยวก็เดี๋ยว
อืม
เลยไม่นิดเดียวเลย นี่บ้านลูกน้องเป็นเอาอ่ะ
ข้าลบบายบายอ่ะไม่เกลียดเร่ง รอเองตีลงก้อง แต่ว่า ข้ามานี่เกลียดก็เดี๋ยว ต่อมาไม่รอเองตีตีลงข้ามาไม่รอไม่รอเองตีมาก้อง ซึ่ง ต้องอุ้มมา นี่ก็ลบโลแล้วไปลงไหน ไปลงที่หน้าเมืองเพชรครับ ต้องไปเรื่อยๆเดี๋ยววะเก็บไม่ได้
โอ้เปิดไม้วันนี้วันอาทิตย์นี่
วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์อะเว้ย
โอ้ เรียกเรียกคนอะไรนั้น ไปอยู่ต้นหน้าโรงปูนครับ ทีนี้ก็ปิดไปแล้วนะ ไม่มานั่นเปิดปิดเดินไม่แล้ว หน้าโรงปูนโรงปูน โรงปูนเว้ยกันหน่อย อันนี้ที่เขาจองคิวว่าปูนครับ อย่าบังต้นไม้ตะกี้เละไม่ไกลจัด ที่เขาจองคิวว่าปูน ส่วนใหญ่ริบรอยจะจอดไอ้นี่ครับ อะไรต่างก้าวปูน นี่ต่างก้าวต่างก้าว กุ้งไม่เหนื่อยเลยแต่ว่า ยอมเก็บกันสามร้อยวะ กันสามร้อยได้ร้อยยอมเก็บกันนี่เดียว
มัน ยิงกันนะ
ว่ามานอนอยู่ไม่ใจเลือดได้กินจัดเหรอ ต้องคนแต่ว่าเนียนจริงๆ คนแต่ว่าประหยัดประหยัดจริงๆ
กันว่ากันว่าเราไม่ มันกันว่าเราไม่กินข้าวเลยมันก็ไม่ได้แล้ว
วันเราประหยัดไม่ลงเอ็นได้กินหนังเว้ย ปล่อยในนี่ยองไอ้ในนู้นยองมัน ใจมันไม่แกล้งโป้เรา เราอยู่วันนี้อยู่กับบ้านนี่กินได้เมียหรือไอ้ไม่ปลื้ม โอเคครับ หลงงูได้มากับผม มาถึงตรงตรง อีมาเจอไอ้จอกใบไม้อัน หัวหน้ามายักรังอีมาเจอจอกใบไม้ พอมาถึงเจ้าของร้านเอามัดกล้อง เช้าเลย
ขอบ ขอบคุณครับ
<laughs> มัดกล้องเดียวเหรอ ครับตอนนี้มาถึงหน้าปอมต่างล่วงเลยครับ ไม่ได้แดกกูหรอก แหวแจ็คแหลกเหลืองเลยได้ก่อนครับ ว่าอย่างแน่นอยู่เลยไหม ว่าแจ็คแหลกกล้องก่อนว่าใช่รัดอย่างแน่นอยู่เลยไหม อย่างแน่นเปลียครับอย่างแน่นเปลีย มัดกันไปลงมูมัดกันไป ก็คนตกครับมาวุดไอ้นู้นวุดไอ้นี่ก่อนวุด เดี๋ยวมันหล่อๆอยู่ เครื่องก็เพิ่งไปซ่อมมา เครื่องแก๊สกับเครื่องแก๊สแต่ไม่รู้เครื่องอะไรเลยเต้า ถ้าอะไรเบิดก้นแล้วเนาะ คุณไอ้นี่แต่ก่อน ลงตรงไปเรียน้ำมันตรงไปนานอนครับนานอนตรงไปนาก้านาก้าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปปอบเรียกป่ามากเลี้ยวตรงไป ตรงไปถึงกาเรียกก็ตะขอเลี้ยวขวาครับไปหน้าเมืองเพชรทางนั้นไปออกที่เขาครับ เพราะ คือในในโรงงานไม่รู้ว่าเขาไว้ใต้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เราไปตรงตัวเดียว ไม่รู้เขาไว้ใต้ไหม ยังไม่แน่นอนที่ครับในโรงงาน โรงงานแต่ละเตียงที่ก็ไม่ใหญ่ใต้ นี่เราเช็คกล้องเช็คได้เลยว่ามันยังแน่นเปียเลยไหมก็เราก็ ต้องให้เรียบร้อยครับ ต้องเช็คให้เรียบร้อย โอเคได้ไหมลูกโม่ ไป ไปกันต่อ
เก็บไปนี่เพื่ออะไร
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนกล้องเพื่อได้อุดนูดนี่ ตานูไม่รู้อะไรอยู่เลยอะท่า
โอ้ยพอจริงๆ
เออเลยที่อุดไอ้นั่นมันเครื่องไหม อุดอุดไว้นี่ ถ้าก้นตกเรา เขาไม่อุดไม้ทะเลนะเขาไม่อุดไม้ไหนวะ
แต่งไว้นี่ร่างร่างเยอะ
เราต้องมาอุดเองพี่ ไม่ใจอายกันนะ เดี๋ยวผมลงก้าวไปแล้วในโรงงานไม่รู้ควายใต้คลิปไม้นะแต่ว่าเขามาใต้ก็ คลิปนี้นะจบเพียงแต่นี้แต่ถ้าควายใต้ก็มีโตครับตัวเดียว เครื่องแก๊สเครื่องแก๊ส สูบหน่วยเบิ้ลว่าเรื่องวะหลบรูป หน่วยละเบิ้ลกว่ากว่า
ใกล้อ่ะ
แต่แต่ลูกรูปกะไก่ <laughs> นี่นี่เราอ่ะ แต่แต่ลูกรูปก็ อกด้วยนี่ก็ว่าป้าอกเดือนแก่ปีสมันต่อลุดแล้ววะ <laughs> เออเออ แก่ปีแล้วเลยต่อลุด แต่เป็นเรานะ แต่รูปน้อยแปลงว่าเงินเดือนเราเลยป้าป้า เออ อะไรปลากลุ่มมันเลย ปลากลุ่มกันเหยียกัน ช่องรอยหกคลิปเรา มาอยากส่งตรงไม่ตกมาตกรำรา โอ้เต้นเคยดู โอ้ช่องรอยเต้ช่วยช่วยช่องรอยเต้พวกเขา ตอนนี้นะโคตรเก้ โอ้ ช่วยช่วยช่วยช่องรอยเต้กับจกน้ำอยู่ <laughs> ตาแกหนังอยู่พอดี ตาแกหนังอยู่พอดีเดี๋ยวเต้น เรามาถึงเสียกป่ามากเลยครับ ร้านไหนรู้จัก เอกป่ามากตรงครับ ตรงไปถึงที่เอกก็ตกโแต่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ครับไม่ป้านมาแล้ววันมาแล้วที่ที่มันทำป้านไปถึงไหนแล้ว เล่ๆครับที่มันก็ทำสะพานไปถึงไหนแล้ว ไม่ได้มาแล้ววัน โอ้ยบ ยบก้นกันเลยนะ
เลยเร็วนะนะ
ฮะ
เลย
ไม่รู้มาลงเล็กมั้ง
อ๋อ
มาลงเล็กเลยกำลังออกเลยปะนั้น โอ้ไม่ปน ไม่ปนไม่ปน อ่านก้าวเลยครับแต่เริ่มไม่ปน อีกเดียวอีกเดียวปนไม้ปนไม้ เก็บพื้น
มามันเก็บเกินงั้นมันโยงอย่างว่านี่
เก็บจะไม่ปน <laughs> ทำไม่เชื่อแต่เลิกเล่นเลยเล่นเก็บ
มัน
เชื่อแต่เลิกเล่นกันแต่ไปล่วง ไม่จะเล่นแต่ในหลกเหลืองเดือดย่น
ดูต้องเอาอันออกไปเลย
มัน
อันนี้เงียบกับอันนี้ก็อะไร
โอ้แคลสแคลส แคลสกับแคลส เก็บจริงครับ ไปได้แล้วเนี่ยปันนี้ ก็ทำสะพานไม้อยู่ครับ เครื่องจักรกำลังทำงาน โปรดระมัดระวัง เรามาถึงแล้วครับ เราตักเหนียวอะไรล่ะนี่ ถึงแล้วถึงแล้วรอยที่รู้ร่องตัวดีคนมาตกตามจ้างไม่ต้องมายักตรง วันอาทิตย์วันนี้ร้านก่อตั้งปิดเม็ดจริงๆมาตาร้านเปื่อนเดมราพอดีได้เวทเรือ จริงเรียบร้อยเลยเครื่องทุกคน อืม หลักหลักใต้กับหลักใต้ ผมพามาถึงแล้วอันเสร็จแล้วเป็นกองครูแล้ว ทำไมดีอัน ปีงไม่อย่าลุดอันเงินเดือน <laughs> ปีงไม่ลุดจริงก็ได้เงินเดือนเกินนี้
มันเดียวกันนี่
กันรูปน่วยแกร้องเบิ้ลแล้วเออมาแต่ลุดเลยแต่แต่รูปก็กินก้านแล้วอกน่วย น่วยแกร้องเบิ้ล ไอ้เครื่องแก๊สนี่เครื่องอะไรอยู่ ตัวก็ด้วยนี่ปีงก็ไม่ลุด ยังไงอื่นแล้ว เงินเดือนเรานะไม่ลุดไหนอกด้วยนี่ปีนึง ซุปเปอร์เอ็กเอ็ม นักตันรามดีกว่าน้ำหนัก หนึ่งตันรามรอย ต้องรถก้าไปเก๋เลยไหม แดงนี้รุ่งเลยนะ แดงดีกับอ่าไอ้ตัวเบรกนี่ อ๋อได้ได้ได้ ได้ต่ำลงเลยนะให้ต่ำลงเลย ได้ต่ำลงเลย เพื่อนุ่งรุดเตียว อย่าให้รุ่งแรง โอเคครับ โอเคครับคลิปนี้บายบายครับผม สวัสดีครับ